นี่คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของหนองหารนะนี่ สวนผาแดงนางไอ่ ผู้ใดภาพอันนางไอ่อยู่ผู้ใดโอ้แต่ไกลผู้ใดแต่ไกลแต่ผู้ข้ายังไปบ่ฮอด อันนี้ก็นกนกนกโอ้นกเอี้ยงนกเอี้ยง เพิ่นย่างตามหลังนกเอี้ยงสองตัวสามตัว อันผาแดงนางไอ่อยู่ลุมันกวางอยู่เพื่อกวางกวาง นี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวของคนจังหวัดสกลนครได้นี่ นี่ก็เป็นหมากหว้าบ่หมากหยังเด้นี่ โอ้ยโอ้มันหมากหว้าเออหมากหว้าแม่นอยู่หมากหว้าใหญ่นั่นแหล้วอันนี้หมากหว้านี่แหละหมากหว้าใหญ่หน่วยห้างอย่างนี้หมากหว้านี่หมากหว้าหมากหว้าพี่น้องหมากหว้าอันนี้ก็มีได้หมากหว้าใหญ่แล้วอันนี้ของจึงเพ่งอยู่โอ้หมากหว้าเด้พี่น้องไปมองนี่โอ้ผู้ข้ามาเห็นหมากหว้าแล้วว่านี่ส่วนอันนี้ก็สถานที่ท่องเที่ยวของผาแดงนางไอ่นี่ก็มีหมากหว้าเลยนกก็ฮ้องเลยนกกระดานนกฮ้องนกฮ้องนี่ก็คือหนองหารได้ทางทางหน้านี่หนองหารอยู่ตรงนี้ก็มีคนตึกป่าเลยคนตึกป่าตึกตุ้งในด้านมีคนมาตึกจะดุ้งโอ้แต่ไก่ไปเดี๋ยวไปมีคนตึกตุ้งตึกป่าอยู่นะหนองหารมื้อนี้อันนี้ก็มีนะคนตึกจะดุ้งอยู่ผู้เดียวนี่นั่งนะแคมฝั่งนะต้นไม้จักต้นไม้ไปสั่งกับจักได้ต้นไม้นี่ก็ได้เดี๋ยวยังย่างอยู่เลี้ยวไปก็เวิ้งว่างนี่หนองหารสกลนครเวิ้งว่างเวิ้งว่างนกก็ฮ้องได้เจ้าจ้าจ้านกก็ได้จะดุงเขาเจ้าก็ตึกจะได้ยืนยืนตึกในน้ำได้คนนะยืนตึกในน้ำนะอ๋อยกยอแล้วถืออยู่บ่น้อยอแล้วโอ้บ่ถือบ่ถือ